ครับผมสวัสดีครับ ขณะนี้เราอยู่ที่สถานีน้ำเย็นนะครับ เพื่อมาดูวิธีการ operate อุปกรณ์นะครับเบรกเกอร์ วิธีการสับ ground นะครับของระบบ ยี่สิบสอง เค วี นะครับเบรกเกอร์ ตัวอย่างตัวนี้จะใช้เป็นของ feeder เก้านะครับ วิธีเริ่มขั้นตอนแรกก็คือตรวจสอบสถานะนะครับ ตอนนี้เบรกเกอร์อยู่ในตำแหน่งปลดออกนะครับ ground อยู่ในตำแหน่งปลดเหมือนกัน ตรวจสอบนะครับ แล้วก็ วิธีดูวิธีการเริ่มต้นก็คือ local นะครับบิด control switch มาที่ตำแหน่ง local นะครับ แล้วก็เริ่มทำตอนขั้นตอน ตอนที่หนึ่งก็คือบิดสวิตช์มาที่ตำแหน่งพร้อม operate นะครับ เพื่อทำการเปิดเปิดช่องนะครับ เพื่อจะได้เสียบ hand crank นะครับ ตอนนี้เราจะ สับเข้านะครับ ก็ให้หมุนทวนเข็มเออหมุนแก้ไขนะครับ เป็นหมุนตามเข็มนะครับ ไปจนสุดนะครับ เพื่อที่จะให้ พร้อมดูสถานะให้มันเปลี่ยน ไปใน ขั้นตอนต่อไปนะครับ จนสุดแล้วครับ indicator นะครับ อยู่ในตำแหน่งสับเข้านะครับทั้งข้างล่างและข้างบนนะครับ ตัวนี้ด้วยนะครับ จากนั้นทำการปิดบิดสวิตช์ operate นะครับ เพื่อกลับมาอยู่ในตำแหน่งปัจจุบันของ Ground นะครับ คือสับเข้า เสร็จสิ้นขั้นตอนครับผม